สวัสดีทักทายพี่น้องกับบรรยากาศช่วงเช้าครับ โอ้ อากาศหนาวครับ มื้อนี้ 10 องศา มื้อนี้ได้เวลาหักข้าวโพดอีกแล้วครับ หักข้าวโพดพี่น้อง ตอนนี้อยู่ในป่าข้าวโพดหวานครับ ยังบ่ทันพอหักหรอกครับ โอ้ ฝักใหญ่อยู่ตอนนี้ครับพี่น้อง เทียบกับมือ โพดหวาน ข้าวโพดหวานบ่ทันพอหักครับ นี่ครับ ความใหญ่ ใกล้แล้วล่ะครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับ อู้ โพดหวาน โพดหวานครับ เห็นผลผลิตก็ชื่นใจอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าดินผมบ่ได้ไถมาปีกว่าแล้วครับ <laughs> ดินบ่ได้ไถมาปีกว่า อาศัยน้ำหยดเข้าซอยครับ อาศัยน้ำหยดเข้าซอยกันเลย ยังเห็นผลผลิตอยู่ โพดหวานก็มีบ่หลายครับ อันนี้เป็นโพดข้าวเหนียวหวานชมพูครับ รุ่นต่อไป ใกล้คือกันพี่น้อง ใกล้คือกัน บ่โดน บ่โดนก็สิได้หักคือกันครับ มื้อนี้สิมาหักข้าวโพดข้าวเหนียวม่วงแต้มครับ ม่วงแต้ม ม่วงแต้มพี่น้อง ทางนี้บ่งามปานใด ดินแข็งครับ ม่วงแต้มก็พอได้กินได้ขายพี่น้อง หักไปต้มสามสี่เทื่อแล้วครับ <laughs> เจ้าของสวนก็มักกินข้าวโพดเรือน ห้อยหักไปต้มสามสี่เทื่อแล้วครับ หักไปต้มพี่น้อง ม่วงแต้มครับ ข้าวเหนียวม่วงแต้มพอเก็บแล้วครับ สังเกตจากขนเพิ่นยุบลงแล้ว มันสิได้หัก ส่งออนไลน์บ่หลายครับ ก็สิมีลูกค้าออฟไลน์ มื้อนี้สิเน้นไปที่ลูกค้าออฟไลน์จักหน่อยครับ ลูกค้าตามหมู่บ้าน สั่งมาหลาย หลายเติบครับ หลายคน ได้ส่งแหน่ครับ ออนไลน์จักหน่อยครับ ผู้ที่เพิ่นจองไว้ ก็ไล่ๆ กันครับ จักหน่อยก็สิมีหวานชมพูกับข้าวโพดหวานล่ะครับ ออกให้หัก มื้อนี้สิหักม่วงแต้มก่อน มีอยู่ประมาณห้าสายน้ำครับ สายน้ำละสองแถว ประมาณห้าสายน้ำสิได้จักสอบ บ่แน่ใจครับ ฝักบ่งามปานใด ฝักบ่ใหญ่คัก มันสิฝักบ่ใหญ่ครับ ได้ส่ำนี้โอเคอยู่พี่น้อง ฝักบ่งามปานใด พอได้ต้มอยู่พี่น้อง ข้าวเหนียวม่วงแต้ม โอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย ว่าฝักบ่งามก็งามอยู่แล้วเนาะ ยาย
ว่าไงคะ
หนาวจนเว้าบ่ออกอยู่เลย
หนาวจนปากควนออกปากเลยค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดสิไปเมืองนอกนำเขาได้ค่ะพี่น้อง <laughs> อยู่บ้านเราหนาวส่ำนี้เมืองนอกสิส่ำใดเนาะค่ะ โอ้ยตายๆ ควันออกปากห่วยๆข้าวโพดเด้อจ้ะข้าวโพด มื้อนี้มาขายข้าวโพดแม่นบ่
เอาข้าวโพดครับ
ม่วงแต้มจ้ะม่วงแต้ม ม่วงแต้มค่ะ เหนียวนุ่มค่ะ แต่สิบ่ค่อยหวานคือหวานชมพูแม่นบ่พ่อค้า
อือ
อันบ่
กินใส่กันแล้วหวานชมพู่
เออ
ติดใจหวานชมพู่ครับตอนนี้
<laughs> ม่วงแต้มคนเซาฮิตแล้วบัดทีนี้
จะแซ่บคนละแบบอันนี้มันก็สินุ่มๆเหนียว
เนี่ยฝักก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ
เหนียวนุ่ม <coughs> โอ้หนาว
หนาวหนาวจนขี้มูกไหล จักโมงแล้วเนี่ยคะ
โมงกว่าๆแดดบ่ออกก็มาเฮ็ดเวียกบ่ได้พี่น้องหนาวแรง
บู <laughs> หนาวก็ยากเนาะร้อนก็ยากอยู่เนาะ
โอ้
จักบาทล่ะในอมมือน่ะ ฮะ พู้น เออว่าฝักบ่งามงามเลย
30 บาท
30 บาทโอ้คือขายถูกแท้
ขายส่ำนี้ล่ะย้านรวย <laughs> ตังให้พี่ให้น้องกินเนาะ
เออ <laughs>
<laughs> ขายเอาสังคม
เออ
แม่นบ่
เบอร์ใดเบอร์ใดงวดหน้า
<laughs>
<laughs> เบอร์4 <laughs>
ข้าวโพดบ่ได้ไถมาปีกว่าๆพี่น้องเห็นฝักส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ดินแข็งคือจั่งหยังนี่ครับ
ซักลงเอาเด้นะคะพี่น้อง บ่ได้ไถพรวนดินขึ้นเลยค่ะ
บ่ได้ไถพรวนดินจักเที่ย
ซักลงอ้าวก็จะได้ประมาณนี้ล่ะ
ปีกว่าๆแล้วล่ะ ปลูกข้าวโพดออกเอาข้าวโพดใส่ปลูกข้าวโพดออกเอาข้าวโพดใส่อยู่นี่ครับ
ในระหว่างรอบักสีดา ก็สิได้เอาบักสีดาลงเต็มสวนนี่แหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้พันธุ์บ่ทันได้มีเที่ยค่ะกำลังตอนกิ่ง ปลูกข้าวโพดไปก่อนค่ะ ปลูกข้าวโพดขายก่อน
แถวสุดท้ายครับพี่น้อง มันเป็นตะปูอยู่ว่าอุ้ยอ้าย
ปลูกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องคะ
ปลูกข้าวโพดจักสิปลูกหยังครับช่วงนี้
ใครก็อยู่ซื่อๆอยู่ค่ะ
ข้าวโพดมาหยอดลงคือเก่าแล้วครับเอาข้าวโพดออกแล้วก็หยอดข้าวโพดต่ออีกครับ พอได้กิน ต้มแล้วก็กินดีขนาดได้พี่น้อง โอ้ ฝักใหญ่แท้ฝักนี้ นี่รุ่นนี้ใหญ่ดีขนาด โอ้ โซ่แน่ โซ่แน่ เอาสิสองฝักนี่มาโซ่ด้วยนะ อ่ะ ใหญ่
ใหญ่ๆ
ช่วงนี้คือฝักใหญ่แท้ฮะ
ใหญ่ๆ คือคนปลูกผัก
โอ้
โอ้ย
เต็มไม้เต็มไม้ <laughs> พุ้นน่ะ พี่น้อง ไม่เห็นฮอดหน้า จ๊ะเอ๋ด้วยบ่นี่
จ๊ะเอ๋
โอ้ เล่นบ่สมอายุเลยเฮาก็ได้
ผ่อนคลายค่ะพี่น้อง อย่าไปซีเรียสค่ะ ซีเรียสคือสิเฒ่าคักกว่านี้เด้อค่ะ ส่ำนี้ก็ส่ำนี้แล้วค่ะ
ส่ำนี้ก็เฒ่าส่ำนี้แล้วเต้
แม่น อย่าไปซีเรียส
ซีเรียสเป็นหยังมันยุ่ง
ว้า ตลกตลอดเลย เราต้องเปิดแก๊งสามช่าแล้วนะ
ใช่ได้พี่น้อง ต้นบ่ใหญ่เลย โอ้ย มันล้มตัวนี้
ฝักใหญ่จนล้ม
ใหญ่จนล้ม สองฝักพุ้น
บ่าวหนองบัว
สองฝัก
งามเลยบ่าวหนองบัวนี่
ยกเว้นบักแตงว่ะ
บักแตงค่ะพี่น้องค่ะ
ยกเว้นบักแตงกับบักถั่วดินครับ
แตงไม่เก็บกินที่สองสามไว้กับ
ได้ฝักใหญ่ๆ จ้ะล่ะ
เบิดละ เบิดละ
ได้จักสอบเนาะ ใกล้สิสุดแล้วครับ ใกล้สิสุดแล้ว นี่สิสุดส่ำสายน้ำนี่ครับ ทางนี้เป็นหวานชมพู่ หวานชมพู่ หวานชมพู่ หวานชมพู่ฝักหน่อยแต่
ทำไมหอดอายุเต็ม
หวานชมพู่นี่ก็กินแซ่บเพื่อน อ๋อ ปลูกแล้วก็ติดใจ หวานชมพู่ไปแล้ว
ม่วงแต้มดอกเลย
ดอกขาวครับ หวานชมพู่ ม่วงแต้มสีดอกออกแดงๆ จังหน่อย
แซ่บที่สุดแล้วค่ะ
20 บาท 20 30 40 50 จักบาท
30 บาทก็พอแล้ว ย่านรวยค่ะพี่น้อง
นั่นน่ะ
โอเค ขายให้พี่น้องกินเป็นพี่เป็นน้องกันค่ะ โดนๆ เนาะค่ะ
ขายเอาสังคมติ
ขายเอาสังคมค่ะ
เวลามีหยังค่อยไปล่อขายเพิ่นได้ติ ผู้ลางคนไปล่อขายเพิ่นดีหลาย เพิ่นเห็นจอดรถปั๊บ มันจกหาเงินถ่าเลย ซุมนี้เอาหยังมาขายให้เนาะ ว่าเนาะ
ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ที่ซัพพอร์ต ไปจอดรถยามใดนี่เตรียมตัวแล้วค่ะ
จกถุง
สิมาขายหยัง แต่ว่าซื้ออย่างเดียวค่ะ ขอบคุณ
เอาถั่วไปขายก็ซื้อ
คุณแม่ค่ะ คุณแม่
เห็นจอดรถนี่ปั๊บ จกถุงหาเงินย่างไวๆ มาเองโลดเนาะ บ่ได้เอิ้นถามเลย เสียเงินอีกแล้ว เพิ่นก็สิว่าเนาะ ซุมนี้เอาหยังมาล่อขายอีกเนาะ สิว่า FC ออนไลน์ก็คอยสนับสนุนครับ
แม่น
ข้าวโพดข้าวเหนียวหวานชมพูรอบที่แล้วก็สั่งไปหลายเจ้า บางคนก็นานได้ บางคนก็ได้ไว
แม่นค่ะ แล้ว
มันขึ้นอยู่กับขนส่งครับ
ขนส่งค่ะพี่น้องค่ะ
บ่าวหนองบัวกำหนดบ่ได้
เว้าแล้ว
ใจอยากหักเราเอาไปให้ต้มคาหม้อต้มไปให้คาหม้อใหม่ๆคือสิแซ่บ
สำหรับ ถ้าผู้พี่น้องเพิ่นกันบ่ทันได้เข้าใจเนาะค่ะ หักตอนนี้เลยเด้อค่ะหักตอนนี้แล้วก็ใส่กล่องตอนนี้แล้วก็ส่งเลยค่ะบ่แม่นข้าวโพดค้างคืนเดะค่ะค้างคืนนี่ในระหว่างขนส่งค่ะมื้อสองมื้อ แต่ว่าขนส่งหาลางจังหวัดเนาะบางคนน่ะ5มื้อก็มีค่ะพี่น้องได้โอนเงินคืนให้พี่น้องคือเก่าค่ะเพราะว่าพี่น้องบ่ได้กินของดีแม่น
รอบเมื่อกี้มีกล่องหนึ่งติ ถึงอยู่แต่ว่าแฮ่งโดนเนาะ
แม่นมันบ่แซ่บมันขึ้นราไปฮอดเม็ดเลยอะค่ะเป็นนำขนส่งค่ะ
จนเสียหายหมดเลยครับขนส่งก็ได้
แม่น
เสียเงินค่าส่งให้เขาแล้วเขายังบริการเราบ่ดีอยู่ขนส่งนี่มันประเทศไทยนี่ควรสิปรับปรุง
ปรับปรุงหน่อยนะคะ
หลายเท่าเด้พี่น้อง
ขนส่ง
เทิงกล่องหมุนเทิงช้าเทิงเที่ยก็ดองของเราไว้
แม่นบ่ยอมส่งของก็มีค่ะ
จักเป็นจั่งใดเราล่ะเสียเงินค่าส่งให้เขาแล้วยังบ่บริการเรา
ของเสียหายเรารับผิดชอบคืนเองพร้อม
ได้คืนเองครับหน่อไม้ส่งบ่ถึงสิก็ได้ส่งอันใหม่ไปให้
ค่ะ แม่น
จั่งข้าวโพดรอบที่แล้วก็ได้โอนเงินคืนลูกค้าครับ
แม่น
กล่องหนึ่ง
เห็นพี่น้องได้กินของบ่ดี อั่นทางนี้ขายก็บ่สบายใจก็ได้โอนเงินคืนคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะเราก็จั่งซี้ล่ะค่ะเนาะพี่น้อง take care ตลอดล่ะค่ะ ตามตลอดขนส่งนี่บ่ส่งของบ่ยอมส่งของลูกค้าได้รับของแล้วว่าขึ้นราแล้วค่ะว่าซั้นเดะ <laughs> โอ๊ยตายแล้วซั้นบ่สบายใจก็โอนเงินคืนให้คือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า ตามนั้นล่ะค่ะ
ครับ สรุปได้อยู่นี่สอบหนึ่งครับ อีกสองเป็นสามเป็นห้าได้ประมาณ6กระสอบบ่เต็มครับ6กระสอบไม่เต็มเท่าไหร่
ไม่เต็ม
ปลูกอยู่แค่นี้นะครับ2สายน้ำ4สายน้ำ5สายน้ำพอแถวนี้บ่เต็มครับบ่เต็มแถวได้เครื่องแถว จะหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ฝรั่งก็ห่อบ่ทันแล้วครับพากันห่อโอ้ยงานหลายครับพี่น้องช่วงนี้ พู้นน่ะ
ผู้ใดว่างก็มาห่อซอยแหน่เด้อบักสีดา
<laughs> จ้างบ่
จ้างคือเก่าล่ะค่ะ
<laughs> อันเท่าใด
คนละ350
เลี้ยงตำบักหุ่งพร้อมเด้
โอ๊ยบ่ต้องกินดอกตำบักหุ่ง
กินหยังซั่นก้อยเนื้อติครับ รอบต่อไปก็สิเป็นหวานชมพูครับใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ผลกำลังน่าจะบ่เกิน2อาทิตย์ครับหวานชมพู
น้ำชมพู
ปลูกบ่พร้อมกันพี่น้องอันละเล็กละน้อยอันนี้ก็หวานชมพูกำลังออกดอกครับว่าสิเอาให้มันเต็มในเพราะอันนั้นต้นมันผลเหลือก็เลยมาปลูกอันใหม่มันก็เลยบ่พร้อมกันหวานชมพูก็ใกล้แล้ว
งามคือกัน หวานชมพูก็งาม
ต้นเพียงกันดีอยู่ เพราะว่าเพาะเมล็ดแล้วจั่งมาหยอดลงครับ
ฝักมันก็สิใหญ่กว่านี้อยู่ มันทันได้เต็มอายุการเก็บเทื่อเนาะ
แล้วก็จะมีข้าวโพดหวานนี่แหละครับ ข้าวโพดหวานก็น่าจะไล่ๆ กันกับหวานชมพูครับ ข้าวโพดหวาน หวานเม็ดเหลือง ฝักงามฝักใหญ่ แต่ว่าแฮ่งโดนครับ กว่าสิได้เก็บ ประมาณ 3 เดือนพู้นบ่พี่น้อง ม่วงแต้มกับหวานชมพูนี่ประมาณ 2 เดือนครับ แต่ว่าข้าวโพดหวานนี่ 3 เดือน ส่วนสิได้เก็บ ก็ย้อนมันแพง ราคาแพงนะครับ ข้าวโพดหวาน นานๆ ได้เก็บ ยังบ่ทันใกล้สิได้เก็บอยู่ 2 อาทิตย์กว่าพุ้นเลยบ่ ข้าวโพดหวานก็ได้ เสร็จแล้วบ่ เอาไปขึ้นรถกันบ่ แก่เมือบ้านครับพี่น้อง ไปแพ็คอยู่บ้าน ข้าวโพด ข้าวเหนียวม่วงแต้ม
เอามาเทกองแล้วจ้า ได้หลายอยู่จ้าพี่น้อง เป็นจั่งใด หนักบ่ โอ้ ปวดแล้ว
กระสอบ
เบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
โอ้
บ่ถือว่าหลายดอกพี่น้อง
เลยจะประมาณอยู่ 100 โลบ่
จักแล้ว แต่ว่าหนัก
เออ
พวกนี้หนักดี
เสื้อฝากด้วย
ข้าวเหนียวม่วงแต้มครับ เดี๋ยวแต่งแล้วก็แพ็คใส่กล่อง ส่งออนไลน์แล้วก็ใส่ถุง ขายลูกค้าประจำนำบ้านครับ
กลับบ้านแล้ว
ครับนี่ ข้าวเดียวเบิดละเนาะ
กลับบ้านแล้ว
เหลืออยู่สวนเนี่ย ว่าจะหักมาเล็มมาต้มกิน
ไปกินข้าว
ต้มหลายหม้ออยู่
ประมาณนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
บัว ผู้หญิง
โอ้
สวัสดีพี่น้องไป
ถ่ายคลิปเว้าสวน วันเด็กแห่งชาติเลย
คิดฮอดพี่น้องบ่ มืด
เด็กชายโต
มืด